2 อาทิตย์ถือว่าหายกัน
โห
กูนึกแล้วว่าเกี้ยว ตอนมึงวิ่งมามึงมองหา โอ้ย
โอ้แค่นี้มึงบ่นไอ้เท่ง
มันเหนียว
อยากให้ไปดูเทป2 อาทิตย์ผ่านมา
เหนียวเหนียวจริงขอเรื่องเหนียว
วันหลังกูจะขอมึงมั้ง ช่วยรักษาข้าด้วย
เจ้าเป็นอะไรมาเดี๋ยวใจเย็น
พี่ท่านช่วยเขาด้วยเขาบาดเจ็บหนักเลยพี่ท่าน พี่ท่านลองมองเขาสิเขาบาดเจ็บลองมองหน้าเขาเลยพี่ท่าน
โอ้มัน
มันต้องกระอักเลือดไงเท่งในเรื่องอ่ะกระอักเลือดไปโดนตัวเพื่อนไงเพื่อนก็สงสารแล้วก็ช่วยรักษาให้
ไปตายที่อื่นไป
ต้องเล่นมันต้องเล่นตาสั่งมาด้วยว่าไอ้ตรงนี้ต้องช็อตนี้ต้องเอาไม่เอาไม่ได้
แล้วก็ตอนนี้กล้องจะ
คือถ้าเท่งไม่เอาก็คือเขาก็ไม่เอาเท่ง
แล้วกล้องจะสโลว์จับได้พี่เท่ง้
โอ ยเอา ไม่บอกพี่ตาสั่งน่ะ พี่ตาบอกมาใช่ไหมใช่
พี่
คือช็อตนี้พูดเลยล่ะ อะไรอื้ออะไรเนี่ย อะไรคืออะไรอื้ออะไร พี่ตานี่ไม่มั่ว
พี่ตา
พี่ตา สั่งขี้มูก
สั่ง
ไอ้พี่ตา สั่งเอาพี่ตาสั่ง ลงมานี่ เท่งมาไม่ พี่ตายังไม่เรียกเลยวันนี้ไม่เจอกันเลย
กล้องจับเลยกล้องจับ
มันจะเลอะเนี่ย
พี่ท่าน
มันเหนียว กูยอมมึงอ่ะอันเนี้ย
พี่ท่าน
กูยอมมึงมาตั้ง2 อาทิตย์
พอแล้วต้องเป็นไรเนี่ย
จะอักเลือดก่อนสิ
โอ้จะอักเลือดได้นะ
ขอนิดเดียวขอนิดเดียวนิดเดียวเอานิดเดียวจริงไม่เอาเยอะ
พี่ท่านช่วยเขาด้วย
จะเป็นไร
พี่ท่าน
ช่วยเขาด้วย
ทำไมพี่
เจ้าเป็นไรเนี่ย
ฉัน
ท่านพี่
มาก่อน
ตอนมันซ้อมคนเมาเลอะ
ท่านพี่มานี่ ท่านพี่เอายาท่านจะใจเย็นนะ
จำข้าได้ใช่ไหม
จำได้
20 ปี ที่ข้าตามหาเจ้า
แล้วปิ่นข้ายังอยู่ไหม
ยังอยู่ ข้าเก็บไว้ตลอดเวลา
ท่าน
อย่าเข้ามาใกล้ข้าไม่ต้องช่วยรักษา แฟนของเจ้าจะเข้ามารักษาข้าเขาบอกไม่ต้อง
ไม่มีอะไรท่านเอ้ย นี่คืออะไร
คืออะไร
เอาเลือดที่ข้างออก มันเป็นเลือดเสีย
สมองนี่ไม่ได้ข้างเลยคือนี่ที่อกว่ามากกว่า
เอาเหรอ
กลางหลังอะไรในอกมากกว่า
ขอโทษ
อ้าว
โอ้ง่ายจัง เฮ้ย ข้างในข้าปั่นป่วนหมดแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย
มันจะซับเหงื่อท่าน
สมองเนี่ยที่หัวเนี่ยไม่ได้โดนอะไรเลย ตรงเนี้ยไม่มีปัญหาเลยนี่ตรงนี้
ยามจะซึมจากหัวแล้วสุดท้ายเจ้าก็จะถ่ายออกมา เป็นพิษ
อ๋อ
รู้เปล่า
พี่ท่านอย่าลืมราดนมน่ากินมากเลยพี่ท่าน
โอ้ยมันนั้นช่วยไปเอาลงเต็มสักคืนหน่อยไอ้เพื่อนรัก
ท่านพี่
ไหนๆแกกับฉันก็สิทธิ์เดียวกัน เฮ้ยไปช่วยกัน
ลงเจียมแกทำไมนะ
ไอ้กงกงมันจะยึดโรงเตรียมฉัน
ไอ้กงกงมันมากันกี่คน
มันมากัน3 คน
มันมา3 คน
แล้วก็นายพลเมาเลอร์
เพื่อจะมายึดร้านแก
ไม่ใช่มึงฟังกูสิ ไอ้นี่มึงพูดไปเนี่ย
อะไรคือไง
กงกงกับนายพลและลูกน้องมันอีกคนนึงฉันจำชื่อไม่ได้
มันมาที่ร้านแกใช่ไหม
3 คน มันมาที่ร้าน3 คนมันจะยึดร้านฉัน
ทั้งที่เป็นร้านแก
มึงฟังสิ ไม่ฟังอ่ะ
เดี๋ยวกูถามจริงกูผิดตรงไหนเนี่ย
จะเอารองเตียงของฉัน
แล้วมาทำร้ายแก
มึงไม่ฟังนี่
มึงไปที่อื่นไป
เพื่อนผิดอะไร
เอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่
เอาละไม่เป็นไรมันมา3 คน
ไม่ฟังอีกแล้ว
กูก็ฟังมึงก็บอก นี่มีไอ้เมาเลอร์
เมาเลอร์
มีเมาเลอร์มีไอ้กงกงแล้วมีลูกน้องหัวเถิก
อย่างนี้มึงพูดถูก3 คน นี่คือถูก
แล้วเมื่อกี้กูผิดอะไร
นี่ถูกเลยเก็บไว้เลย
เก็บไว้ถูกแล้วดูนะ
นี่ถูก
เก็บไว้แล้ว
มันมากัน3 คน
มาที่ร้านแก
มึงไม่ฟังอีกแล้ว เนี่ยมึงไม่ฟังไงมึงจะเอาแต่อารมณ์มึงไงไอ้เท่ง ไปเอาร้านฉันคืนเพื่อน
จะไม่ถามอะไรแล้ว ฉันจะพาแกไปที่ร้านเพื่อไปเอาร้านแกคืนเพราะร้านแก ไม่ถูกอยู่หรอ เราต้องรวมพลังกัน ผลึกลมปาน กูผิดอะไร
เขาจะไปช่วยนะเนี่ย
เหนื่อยเหนื่อยจริงๆเหนื่อยใจจริง
มา
อ่ะ วางให้มันตรงดิ
นี่นะ
ลองซ้อมวางที่มึงวางเป็นหรือเปล่า
เฮ้ย
เอาใหม่ดิ
เฮ้ย
ลองวางดิลองวางดิอันนี้ลองดิ เนี่ยทำไมเขาทำได้ มึงทำไม่ได้อ่ะ เนี่ยอย่างนี้มึงทำได้ เหมือนมันแกล้งอ่ะ
ขอโทษ
ปั๊บเนี่ยดูเห็นดูเนี่ยเห็นไหม ฮะนี่ได้นะมา
เราจับผลึกลมปราณกัน
ได้
โอ้ย มึงมือมึงว่างใช่ไหม หยิบไปทำอ่ะ
เนี่ยปึ๊บ
หยิบไปเลย
ฮะอย่างนี้ได้ มึงลองเองนี่ลองเองนี่ ไม่ได้ ได้
ไม่ต้องรวมพลังแล้วล่ะ
กูคิดแล้วนะ
เออว่า
ทบทวนแล้ว ตั้งสติแล้ว
เออว่า
ไม่ไปดีกว่า
ไป
ไปร้านแก
ไป
ดูแลตัวเองนะพี่